ด่วนศาลจำคุกสสไอซ์รักชนก 6 ปีไม่รอลงอาญาค่ะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะได้บอกว่าด่วนศาลอาญาพิพากษาคดีของไอซ์รักชนกสสพรรคก้าวไกลในข้อหาม112 พรบคอมพิวเตอร์จำคุก 6 ปีไม่รอลงอาญาเหตุโพสต์ 2 ข้อความเกี่ยวกับผูกขาดวัคซีนและสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อช่วงปี 2563 ภายหลังคำพิพากษาผู้พิพากษาก็ได้แจ้งว่าการสั่งประกันจะไม่อยู่ในขอบข่ายอำนาจของเจ้าของสำนวนซึ่งต้องมีการปรึกษาผู้บริหารของศาลขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นประกันตัวค่ะ ในขณะที่นายสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ Human Rights Watch ทวีตข้อความผ่าน Twitter นะคะบอกว่าด่วนศาลอาญารัชดาพิพากษาจำคุก 6 ปีไอซ์นะคะข้อหาม112 และพรบคอมพิวเตอร์ไม่รอลงอาญาซึ่งถ้าไม่ได้ประกันตัวและถูกส่งเข้าเรือนจำจะทำให้หลุดจากตำแหน่งสสเขตบางบอนค่ะจากกรณีที่วันนี้นะวันที่ 13 ธันวาคม 2566 ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาเวลา 9 นาฬิกานะคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 683/2565 ที่มีนางสาวรักชนกศรีนอกสสกทมพรรคก้าวไกลเป็นผู้ถูกกล่าวหาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์จากการทวิตข้อความและรีทวิตข้อความของผู้อื่นนะคะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2564 นะคะคุณมณีรัตน์เลาวเลิศนะคะประชาชนทั่วไปนะได้แจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับผู้ใช้ account Twitter ชื่อไอซ์หรือว่านานาไอซ์นะคะกรณีพบ account เนี่ยทวิตเตอร์ดังกล่าวนะได้ทวิตและรีทวิตข้อความเป็นรูปภาพจำนวน 2 โพสต์นะได้แก่ทวิตที่เกี่ยวข้องกับการผูกขาดวัคซีนโควิด -19 และแคมเปญ #28 กรกฎาคมร่วมใจไปใส่ชุดดำโพสต์นี้มีภาพประกอบซึ่งภายในเนี่ยเป็นภาพลักษณะของคนถือป้ายนะคะข้อความว่าทรราชนะคะแล้วก็ผู้ปกครองบ้านเมืองที่ใช้อำนาจสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อยู่ใต้การปกครองนะคะแล้วก็อีกข้อความหนึ่งเนี่ยเป็นการรีทวิตจากทวิตเตอร์ของชื่อว่านิรนามนะโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 นะคะเป็นภาพป้ายข้อความที่หน้าทำเนียบรัฐบาลและเขียนข้อความประกอบว่าเราจะไม่เป็นไทยจนกว่ากษัตริย์จะถูกจุดๆๆนะคะด้วยลำไส้ของขุนนางคนสุดท้ายที่เป็นคำกล่าวของเดอนี ดิเดโรนะคะนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสแล้วก็มีแฮชแท็กประกอบนะคะจากนั้นเนี่ยมีคนอื่นนะคะก็เข้ามารีทวิตของนิรนามเนี่ยประกอบข้อความอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ account ที่เป็นเหตุในคดีนี้นะจึงรีทวิตข้อความของทั้ง2 account ดังกล่าวนะคะโดยที่เมื่อวานนี้นะสสไอซ์รักชนกเนี่ยได้โพสต์ข้อความบน Facebook บอกว่าเชิญชวนประชาชนภาคประชาสังคมสื่อมวลชนร่วมฟังคำพิพากษาคดี 112 และพรบคอมพิวเตอร์ของรัชนกศรีนอกผู้แทนราษฎรกทมเขต 28 วันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลอาญารัชดาชั้น 8 บัลลังก์ 107 โดยคดีนี้สามารถมีคำพิพากษาออกได้ 2 แนวทางคือ 1. หากศาลตัดสินว่าไม่มีความผิดยกฟ้องทุกอย่างก็จะจบลงวงเล็บถ้าอัยการไม่อุทธรณ์ 2. หากศาลตัดสินว่ามีความผิดซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 แนวทางย่อยคือ 2.1 ศาลตัดสินว่ามีความผิดโดยโทษให้รอลงอาญาสามารถยื่นอุทธรณ์สู้คดีและปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จนกว่าคดีจะสิ้นสุด 2.2 ศาลตัดสินว่ามีความผิดโดยตัดสินจำคุกระหว่าง 3-15 ปีจะแบ่งย่อยอีก 2 แนวทางก็คือ 2.2.1 หลังจากศาลตัดสินแล้วตามหลักการจำเลยเนี่ยสามารถประกันตัวได้ในศาลชั้นต้นเพื่ออุทธรณ์คดีและสู้คดีต่อได้ในชั้นอุทธรณ์ถ้าศาลให้ประกันตัวตามสิทธิ์ที่ถูกรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญไอซ์ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดส่วนอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าแต่ถ้าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวและส่งตัวไอซ์เข้าเรือนจำถ้าจำคุกแม้แต่วันเดียวนั่นหมายถึงสถานะสสที่ได้รับเลือกตั้งมาเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ด้วยคะแนนเสียงจากประชาชน 47,592 เสียงก็จะสิ้นสุดลงและกกต.จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างลงซึ่งไอซ์ก็จะลงแข่งขันอีกครั้งแน่นอนนะคะเขาบอกงี้นะคะและเขายังทิ้งท้ายบอกว่าไอซ์ยินดีที่จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในการพิจารณาคดี 112 ถึงแม้จะเห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นมีปัญหาทั้งข้อกฎหมายและการบังคับใช้ก็ตามอีกครั้งเนี่ยไอซ์ก็ยังเป็นหนึ่งเสียงที่สนับสนุนนโยบายของพรรคก้าวไกลในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยสากลเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะทุกท่าน แต่ล่าสุดนะคะล่าสุดแบบของล่าสุดเลยนะคะวันนี้นะคะก็มีรายงานจาก Twitter ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนบอกว่าด่วนศาลอาญาพิพากษาคดีไอซ์รักชนกสสพรรคก้าวไกลในข้อหาม112 และก็พรบคอมพิวเตอร์จำคุก 6 ปีไม่รอลงอาญานะคะเหตุโพสต์2ข้อความเกี่ยวกับการผูกขาดวัคซีนแล้วก็สถาบันกษัตริย์นะคะเมื่อปี 2563 ภายหลังคำพิพากษาเนี่ยผู้พิพากษาก็แจ้งว่าการสั่งประกันเนี่ยจะไม่อยู่ในขอบข่ายอำนาจของเจ้าของสำนวนซึ่งต้องมีการปรึกษาผู้บริหารศาลขณะนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างของการยื่นประกันตัวนะคะในขณะที่นายสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ Human Rights Watch นะคะก็ได้ทวิตเตอร์บอกว่าด่วนศาลอาญารัชดาพิพากษาจำคุก 6 ปีไอซ์นะคะข้อหา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ไม่รอลงอาญาซึ่งถ้าไม่ได้ประกันตัวแล้วก็ถูกส่งเข้าเรือนจำเนี่ยก็จะทำให้หลุดจากตำแหน่งสสเขตบางบอนนั่นเองค่ะ